สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าฟังเพลินครับช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช้เสียง AI นะครับ วันนี้พูดคุยถึงเรื่องของอาณาจักรหุ่นเชิด เมื่อสื่อกัมพูชาเนี่ยกลายเป็นกระบอกเสียงประจำตระกูลฮุนไปนะครับไม่ได้ใช่สื่อของรัฐหรือว่าเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ถ้าจะถามหาสื่อเสรีนะครับหรือว่าเสรีภาพในการพูดในกัมพูชาชั่วโมงนี้ บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันไม่มีอยู่จริงครับ เรื่องมันเริ่มเห็นชัดมาตั้งแต่ปี 2013 แล้ว ตอนนั้นฮุนเซนครับเริ่มมั่นใจสุดขีดเพราะว่ามีพี่เบิ้มอย่างจีนเนี่ยคอยหนุนหลังแบบไม่อั้น ไม่ต้องง้อโลกตะวันตกอย่างอเมริกาหรือยุโรปอีกต่อไป พอไม่ต้องเกรงใจใครครับแผนการยึดสื่อแบบเบ็ดเสร็จจึงเกิดขึ้น คุณฟังครับ เขาเริ่มวางหมากนี้กันตั้งแต่ 1998 โดยให้ลูกสาวของเขาคือฮุนมานาขึ้นแท่นเป็นเจ้าของสื่อตั้งแต่อายุแค่ 18 ปี จากวันนั้นจนถึงวันนี้ สื่อเอกชนทั้งหมดในกัมพูชานั้นต้องสยบอยู่ใต้เท้าเธอ ใครจะตั้งสมาคมสื่อหรือจะนำเสนอข่าวอะไร ต้องผ่านการตรวจสอบจากฮุนมานาเสมอ และกฎเหล็กก็คือ ห้ามวิจารณ์ตระกูลฮุนในแง่ลบโดยเด็ดขาด แต่ที่น่ากลัวกว่านั่นคืออาวุธไฮเทคที่จีนมอบให้ครับ เขาเรียกว่าระบบ Single Connection Point หรือตอนนี้อัปเกรดเป็น Single Gateway 100% ไปแล้ว มันคือโปรแกรมสอดแนมที่คอยมอนิเตอร์ทุกอย่างบนโลกออนไลน์ ถ้าใครพิมพ์คำต้องห้ามหรือพูดเรื่องของประชาธิปไตยระบบจะดักจับทันทีว่ามาจาก IP ไหนแล้วก็ส่งตำรวจไปลากตัวถึงบ้านได้เลยครับ นอกจากเทคโนโลยีนี้แล้วเขายังใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือฟาดหัวสื่อด้วยครับ ใครบังอาจไปขุดคุ้ยสีเรื่องต้องห้ามนี้ เตรียมตัวไปนอนคุกได้เลย นั่นคือ 1. ห้ามยุ่งเรื่องของสัมปทานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเขา 2. ห้ามแตะเรื่องการเวนคืนที่ดิน ที่รัฐนั้นมักบังคับเอาจากชาวบ้าน ภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คืออยู่ดีๆก็ไปยึดเอาที่เขานั่นแหละครับแล้วก็ไล่เขาไปอยู่ที่อื่นโดยที่เขาไม่มีทางต่อสู้ใดๆ 3. ห้ามวิจารณ์การบริหารงานของรัฐที่ทำให้เสียภาพลักษณ์ และ 4. ห้ามแฉเรื่องคอร์รัปชันในวงราชการ ลองคิดภาพดูครับ แทนที่ใครจะได้เป็นพลเมืองดีจากการที่ไปพบไปเจอหลักฐานการทุจริต กลับต้องส่งข้อมูลให้กับสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติของฮุนมานิตลูกชายอีกคนของเขาแทน ผลก็คือ คนแฉนั่นแหละครับที่จะหายตัวไปก่อน ปัจจุบันสื่อในกัมพูชาจึงเหลือแค่การเซ็นเซอร์ตัวเอง ข่าวอาชญากรรมทั่วไป แก๊งยิงกันลงได้ครับ แต่ถ้าเป็นหน่วยอารักขาอย่าง BHQ ไปยิงคนตาย ข่าวจะเงียบกริบ เพราะนั่นคือคำสั่งจากเบื้องบน แม้แต่สื่อต่างประเทศยักษ์ใหญ่อย่างพนมเปญโพสต์ก็ยังถูกบีบให้ขายหุ้น จนกลายเป็นของตระกูลฮุนไปแล้ว หรือสำนักข่าว Fresh News ที่เราเห็นกันบ่อยๆ นั่นก็คือกระบอกเสียงหลักของฮุนมานาที่คอยปั่นข่าวโฆษณาชวนเชื่อ อย่างล่าสุดครับในช่วงที่มีการปะทะกับไทย ข่าวในกัมพูชาก็มีแต่คำว่า กัมพูชาชนะไทยในสมัยเตโช เพื่อสร้างบารมีให้กับตระกูลฮุน นักข่าวบางคนหรือว่าคนไหนเผลอไลฟ์สดบอกว่า เห็นแต่ทหารไทยเต็มพื้นที่ไปหมด หรือไปถ่ายรูปติดระเบิด PMN 2 ที่ฝั่งเขาปฏิเสธว่าไม่มี ผลก็คือถูกปลดและถูกจับทันทีครับ นี่คือสภาพของสื่อกัมพูชาในวันนี้ ให้อำนาจเจ้าหน้าที่บุคคลสำนักงานสื่อ โดยที่ไม่ต้องมีหมายศาล สั่งปิดได้ตามใจชอบโดยอ้างความมั่นคง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสิ่งเดียวครับ คือการรักษาเสถียรภาพและอำนาจของตระกูลฮุนให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยปิดหูปิดตาประชาชนไม่ให้รับรู้ความจริงที่อยู่ภายนอกอาณาจักรหุ่นเชิดแห่งนี้เลยครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์หรือกดติดตามจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปนะครับ หรือจะแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ยินดีครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ